Somtam ว้าววันนี้กินข้าวนอกบ้านกินส้มตำปลาร้า กินไก่อบโอ่ง เพื่อนๆไม่เคยเห็นผมกินส้มตำแต่ว่าผม actually ก็ชอบกินส้มตำนะ ส้มตำปลาร้าชอบมากเซอร์ไพรส์ไหม <laughs> ผมกินได้ทุกอย่างแต่ว่าไม่กิน กุงเชียงน้ำปลา <laughs> ไม่กินของดิบดูทุกคนร้านน่ากินมากวันนี้ไม่ร้อนด้วย ดู สวยด้วย สะอาดมากด้วย ร้านนี้อยู่ใกล้ๆแม่ตะมอติดถนนเลย แต่ไม่ค่อยร้อนนะ วันนี้ไม่ค่อยร้อน เย็นๆนิดหน่อย ผมกินสะโพกไก่ส้มตำปลาร้ากับข้าวเหนียว โอ้ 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 my god ไม่เคยเห็น สามชั้นไข่เค็มไม่เคยเห็นเลยโอ้ culture shock เลย โอ้ my god ขอบคุณครับโอ้ ไม่เคยเห็นจริงๆ How they make อ่ะชิมดูก่อน ทำข้าวเหนียวก่อนผมล้างมือแล้ว โอ้ my god โอ้ ไม่เคยเห็นจริงๆ The ไข่อ่ะ โอ้ย ไข่ with the fat one อ่ะ when eat the ไข่ soft นิ่มมาก and the meat แข็งนิดหน่อย but ก็ match ก็อร่อยอ่ะ ส้มตำได้ เว้ย ส้มตำ ว้าว อร่อย สวย น่ากินมากกินก่อน นิ่ม อร่อยหอมด้วย อร่อยมากครับเห็นไหม พอไม่ได้แล้ว พอไม่ได้แล้ว คลิปกิน แซ่บแซ่บ กินก่อนกินก่อน ว่าปลาร้า ปลาร้า somtam <laughs> ส้มตำอันนี้อร่อยนะ นี่แต่เปรี้ยว ไม่ค่อยเผ็ด ผมชอบเผ็ดๆแอนปลาร้าเยอะๆด้วยแต่ว่าอันนี้อ่ะปลาร้าใส่ not so strong
เอากลับบ้านด้วย อร่อย